อะไรวะนะ
มีคนถามว่าเราถึงค่ายหรือยังนี้
อืม
ถึงยังวะ
ยังยังอยู่บนรถอยู่
ยัง
ยังอยู่บนรถอยู่เลย
มาโปรโมทช่อง Discord เพลินจนลืมโลเลยอีชิบหาย
อยู่บนรถอยู่เลย
เอ๊ะโลเหรอ
มันอยู่ มันสิงเราผิดกันในเนี้ย
เคยมีอะไรแบบนั้น
ใช่ใช่เด็กอร่อยมากแผลบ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 
มีน่ากลัวทำไมมีเป็นคนอย่างเงี้ย น่ากลัว
เอฟ บี ไอ Open
เอา
ใช่ทำเสียงอะไรใหม่วะ
P O R N H U P
เฮ้ยเราเฮ้ยคุณขวาทำดีมากลากคุณวินมา
พรทับ
ไม่ใช่ห้าเก้าเลย
ดีมากดีมากคุณขวา ดีมากกันการขอสรรเสริญ
มาไปไป
ดินนกอ้วนค่ะเต็งเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนจากนกสีลุงแล้วกูรู้สึกอาถรรพ์กับดิสตัวเองมากกูไม่แปลกใจทำไมกูนก
ลิงดิสอยู่ไหนวะ
ลิงก์ดิส
อ่านไม่เจอไม่เจอ
ก็ย้อนไปแชทเลยมันจะมีอยู่
อ่านลอก กดรองนี่แหละคุณมึงมึงคุณไม่อ่านเองดิมันยากอะไรอ่ะ
ดิสมันบอกว่านกสีรุ้ง
ไม่อ่านดิยากที่อะไรมึงก็สักขึ้นไปมึงก็มาสิ
อ่าแล้วเราจะแย่งแย่งกันกดลิงก์ทำไมเนี่ย
ใครชักว่าววะ
จะทักกันอย่างนั้น
เราต้องคิดตัวอย่างอยู่
ไม่ไหว
ตับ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 เลยอีที่หายกูนึกว่าชักว่าว
ดูสิ เออคุณวินเขาเขียนเขาเขียน
เอาดี
น่ากลัว
เสร็จแล้วฝัง
เฮ้ยอย่าชักทีขนาดนั้น
หลอกนะ
ๆพอใจ
หลอกนะ
ไม่ใครวะ
คุณวินเขาบอกขายเก่งมากกว่าห้าพัน ใช่เราต้องขายเก่ง
โอเค
โอ๊ย ไม่ทำอะไรอ่ะใครใครทำอะไรเงียบ
โอ้ ย
โอ้ย
ก่อนทุกคนเงียบ
ไอ้เหี้ยควยก็ไม่ใหญ่มึงจะเด้าถาพ่อมึงอ่ะ
อ้าวขอโทษ
เฮ้ยคุณวินเขาบอกเดี๋ยวเข้านะเดี๋ยวเข้านะอุ้ยคุณวินเขาจะมาแล้ว
เดี๋ยวความเป็นจริง
เฮ้ย ดิสเพย์ของพิเศษไม่เอา
ไม่ใครวะ
อ้าวขอโทษกูลืมปิดไมค์
เอาเอา อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แม่งดูหนังโป๊แล้วชักว่าวจริงๆเหรอวะ
อนาจารนั่นนั่น
ไอ้เหี้ย
สีมาก
ไม่ใช่แม่งชักว่าวจริงๆเหรอวะไอ้เหี้ยแล้วก็
โอกาสอะ เกี่ยวกาส
แม่งมีแบบเฮ้ยกูลืมปิดไมค์ด้วย
เอากลับมาแล้ว
หรือว่าเขาดูหนังโป๊อยู่วะ
ตอนแรกจะมีเสียง
ดูหนังโป๊แล้วลืม
แล้วแม่งชักว่าวแล้วแม่ง
ว่านะ
ปิดไมค์
แบบเฮ้ยกูลืมปิดไมค์อะไรเงี้ยเหรอ
โอ้โห
ไปเช็คหน่อยไปเช็คหน่อยอย่าเผื่อ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องกลัว
ไปเช็ค
ไปเช็ค
ติดโควิดมึงติดแน่นอน
เหมือนเป็นการแช่งอะ
จริงจังจังว่า
โอเคกูปิดเสียงเซิร์ฟเวอร์ก็สิ้นเรื่องกูโหด
เอ้า
อะไรนะ
เขาเรียกว่าเพื่ออรรถรส
อรรถรส
วันหลังเรามาโลเสียงค่ายหันษากันดีกว่าไหมเนี่ย
เออ
อีโง่เด็ก
กูทำเสียงผู้ชายไม่ได้ แต่เอมมี่และลูกรัก
ฉันก็ทำไม่ได้
เออะไรเหรอครับ
เราก็เป็นเค้กไปเลยเราก็เป็น
เสียง
แต่ง
เค้กไปเลย
ที่ว่าค่ะ
ค่ะ
ยอดผมมีผมมีเช็คเพื่อนมา
พี่นะอะไรคะคุณน้องสาว
ที่ว่าคนหยาบคาย
รับค่ะ
ยอดเพื่อน พี่ยอด
มึงไม่อยู่นิ่งกูไม่ทำแผลมึงนะ
พี่อ้อนถึงตัวตัวเมีย
ว่าว่าว่า
คือผมไปเช็คเพื่อนมาเว้ยเพื่อนในเฟซผมอะมันมีคนนึงมันเป็นส
ตัวตัว
อ่ะฮะ
กอย
หืม
อ่ะฮะ
อ่ะฮะไงต่อคะ
ส่วนสกอย
มาคะ
กูอัพกูแบบแอป
อือหือ
ไม่เป็นไรพี่ย้อนกลับไปดูโพสต์ตัวเองตั้งแต่สมัยสองสามปีที่แล้วพี่ก็มองว่าตัวเองเป็นสกอย
หืม
ห้าเหรอ
จริงใช้ค่ะ
อ่า
กูโพสต์ไปได้
ใช้แบบ
แย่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 
ครั้งนึงกูโพสต์ไปได้ยังไงว่ากูชอบกระเทย
โอ้ยแย่แย่
โอ้ my god
แย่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 
เคยไปแชร์ไอ้ที่เป็นทอมอะ
เอาก็
อ่ะ
ก็พี่กระเทยคนนั้นน่ารักจริงๆนะเว้ย
สมัยนั้นคือคิดว่า แบบ
แถมแบบ
ฝันยัง
แถมแบบแทบนอนกอดกันแทบอาบน้ำด้วยกันอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหเฮ้ย
ความชอบความ
เฮ้ย
เอากูผิดอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
กูผิดอะไร
เอาแล้วเอาแล้ว
ฮะใครมันใครมันเอากัน
ยังไม่มีใครเอากัน
ก็ ยังไม่มี
เราจะรอคุณวินมา
ห้องเกม
เอ้ย
เราจะลากคุณไนท์มาด้วยดีไหม
ห้องเกมไว้ทำอะไรอ่ะไว้เล่นเกมอะไรอ่ะ ฮะ
เว ไม่ครับอะ
ห้องห้องเกมก็เล่นเล่นแม่งทุกเกมอ่ะ
ไม่ครับ
เล่นมาริโอ
เฮ้ยไมค์ครับเราต้องโหลดเวอร์ชันเดียวกันสิ
อ่าฮะ
เล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่มีคอม
ไม่ผมไม่เล่นเกมเนาะ
แล้วก็โหลดไม่ได้
หนึ่งจุดสิบห้าจุดศูนย์จุดห้าสี่เล่นในมือถือนะคะจุบุจุบุจุบุ
อ๋ออ๋อ
ต้องโหลด Xbox ป่ะครับ
เฮ้ยฉันเล่นอะไรเด่นว่ะ
เดี๋ยวบุเดี๋ยวบุเดี๋ยวบุเมมเต็มค่ะ
ห้าสี่ปัจจุบันมันไป
ต้องโหลด
แย่ว่ะ
ห้าห้าแล้วพี่
ต้องโหลด Xbox ป่ะครับ
อ้าว ก็ลูกเมมเต็ม
เอ๊ะ ไม่ต้องโหลดมั้ง
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
มึงก็เล่นในคอมก็ได้โง่
แต่คน
พี่
เออ ไอ้โง่
จัดเง่า
พีกับพีซีมันเล่นด้วยกันได้หรอ
เดี๋ยวลอง
ใจเย็นๆค่ะคุณ
เราเป็นคนไม่เย็นในเมื่อเราไม่มีสติเปล่าหรอกเมื่อกี้กูเพิ่งเปิดฝาน้ำส้มน้ำส้มแล้วเพิ่งกระดกมาใหม่ๆเลย
พี่อ้อน
เอาแล้ว
การ
คุณเมาน้ำส้มเหรอ
ใหญ่บ้าน
คุณตา
คนเมาน้ำส้มก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะ
นั่นสินะก็
คนประหลาดอ่ะ
ก็เหมือนกับคนเมา
ทำไมจะใช้เสียงที่สองวะ
เอ้า ก็ดีกว่าคนกินเหล้าละวะไปที่นอนปะ
ที่
เฮียจุก
เฮ้ยเข้าใจเข้าใจว่ะ
เฮียจุกเลย เฮ้ยคนจริงมันต้องกินเว้ย
กูไม่ได้เผานะ
คนเมาโอ้ที่นอนต้องกระจ
ไม่ได้เผาแค่พูดลอย
ก็มาดิก็มาดิเผามาเผากลับอ่ะ
อะไร ดีกว่าคนเมาน้ำส้มน่ะ
คิดว่าเรา คิดว่าเราคุยกันแค่ไหนถึงจะเผากันได้ฮะ
หมอแล้ว
เราคุยกันสามหมื่นสี่พันข้อความเลยนะพี่
โอ้โหประทับใจว่ะ
เออ แล้ว คุณขวาคุณขวาขวา
นะใครใครเนี่ยใครเนี่ย
ยุ่นอยู่ในกลุ่มยุ่นอยู่ในกลุ่มค่ายปัจจุบันไหม
ไม่ไม่อยู่
ว่า
ลอง
เราต้องไปลากยุ่นมาด้วย
ลอง
แล้วเราจะต้องไป
เราต้องไปล่าท้าผี
โบ โปรโมทสาม
ซึ่งตอนนี้ผบคคนเงินยังไม่ตอบเราเลย
หน้าตา
ใคร
ก็คุณเครุยะไง
แค่รู้ยะ
ถ้าคุณคืนเข้าผมยังไงดีว่า
ใครเปิดอะไร อะไรวะ
มือก็ต้องโยก
โคตรอินดี้
ดีมาก
แบบแปดบิตอะ
โคตรอินดี้เลยใช่ไหม
เพลงแบบแปดบิตมากเลยอะ
เพลง
อยากจะลากคุณไนท์คุณไก่คุณคุณวินมาให้หมดเลย คุณยุ่นด้วย ลากไว้หมดเลยไว้มันบันเทิงหมดเลย
โอ้เออ
โอเค
ดี
ดูซิว่าคุณไนท์เขาจะเปิดการต้อนรับมายังไง ก็อย่าเก็บดิ
จักกู
ทำไมได้ยินเสียงกระท้อนอ่ะ
เออนี่
ก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่าคุณเอ็มเขาเข้าในคอมมันก็ไม่แปลก
เอา
เพราะโทรศัพท์น่าจะโดนยึดไปใช่ไหมล่ะ
เออไม่ได้อยู่ยึด
ก็ดีแล้วแหละอยู่ในคอมนั่นแหละ ดีกว่าเอานมไปทับโทรศัพท์แล้วมันแจ๊ดแจ๊ด
แท็กคนที่อยู่ในตี แท็กคนที่อยู่ในค่ายหันษาดิ
กูขอโทษ
เขาจะได้รับรู้
ใครบ้างวะที่เกิด
ใช่สิคนมีนมเอานมทับโทรศัพท์ตลอด
เออนั่นสิแล้วใครบ้างนะ
ขอโทษได้ไหมว่าตำแหน่งนั้นมันสบายสุดแล้วอะ
ตามสมาชิก
แล้วทำไมต้องเอานมทับ
ค่ายหันษาก็มียุ่นการขวาเพนใครวะ ไก่
เอ็มเอ็ม
เอ็มเอ็มผมอะ
เอม เนตเนตเงิน ไนท์
รอรอคุณเนตเงินอยู่
เรารอคุณไนท์อะ
เอาจริงๆอีภาพตอนที่ใช้ปัจจุบันที่กูใช้มานานแล้วนะเป็นโคตรตำนานของดิสเลยนะ
ก็ประทับใจ
ว้าว
อีภาพตัวเองใส่แว่นเนี่ย
อ๋ออ้าวสรุปสละเออ
มีใส่แว่นเหรอ
ให้บางครั้งเดี๋ยวกูจะไปปวดก็ได้ดิสเกตแล้วไปลากมันมา
ลากไม่หมดเลยลากมันไปหมดเลย
เอาดิสนี้มีมิวด้วย เออนั่นอีกแหละ
เคยทำอยู่เคยลากผู้ชายจากดิสเกตอยู่
อีเดียดนะ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
โคตรชั่วเลย
ลากไว้หมด
ไอ้เหี้ย กูยอมรับเลยว่ากูสับรางในดิสแทบไม่ทัน
นี่จัดการเลย
โอเคไหม
มีลากคนในค่ายไว้ให้คนเลย
<laughs> พอเหอะคนในค่ายตอนนี้ก็มีสี่คนเป็นเทเลทับบี้แล้วไง
แซมมี่ได้
ว่า
แต่ถ้านับค่ายสุพรรณก็นะ
ไม่ต้องการ ต้องการคุณไหน
โอ้ my god เออ
อะไรอีก ถ้าไม่มีคนนั้นไม่ครบเรือ
หิวหนม ก็เลย M X X เป้าไง
ฮะ
ไม่ต้องมีอีกเรือไนท์กับการที่ทุกคนพายกันอย่างดี
ขวากับการ
แบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวขวากับการมาจากไหน
มาจากการชิปโดยสุ่มสี่สุ่มห้า
อืม
ขวากับการมันชิปมันได้ยังไง
ไอ้นี่เพลงอินดี้อีกแล้ว
พอเนอะ
เรายังงงกันอยู่เลยว่า
พอเหอะดีมฉันขอ
ชิปมันได้
เอาไปจาก
คุณขวา
อย่าอย่าเปิดเพลง
คุณขวา
ไป
คุณขวา
ตั้งรถเหรอ
คุณขวาเราไปเป็นคู่ชิปกันตอนไหนนะ
ขนมอีกแล้ว <laughs> ได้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  โอ้ เตะไปนู่นเลย
คุณขวาได้ยินไหมคะ
เนาะ ไม่น่าน่าจะไปทำธุระอยู่
แล้วคุณเอาขวากับการมาคิดเรื่องอย่าอย่า
อยากเปิดเพลงจังเลย แม่ มาแดมมาแดม
เปิดดิ
ไม่ต้อง
ได้ เรียกบอกแป๊บนึง อย่าไปคุยกับมิวมิวไม่คุยกับคนหน้าเหมียนหมา
เอาคุยไม่ได้เหรอ
ฮะ เจ็บ
อะไรคุยไม่ได้เหรอ
พ่อมิวชื่อหมิว พ่อมิวชื่อหมิวไง เอ่อฟังเพลงอะไรดีคะคุณลูกลูกกรุงคุณลูกเพจ
ได้หมด
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ก็เวลาอีกไม่
แค่ว่า
มิวมันหลอน
นานแล้วแผ่น
แกอย่าเอาคุกมาดิ
มิวหลอนมิวมันหลอนมิวมันหลอน
ดินที่งดงามจะคืนกลับมา
มิวมันหลอน
ทำไมมันดักแก่จังเลยนะ อุ้ยคุณวินเข้าดีแล้ว
ชาติและองค์ราชา มวลประชา
คลาสสิกพอปะคลาสสิกพอปะ
ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือ